ถ้ากล้าจินตนาการเท่ากับรวย ทุกสิ่งบนโลกใบนี้ล้วนแล้วแต่เกิดจากการจินตนาการล้วนๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง ปากกา iPad ใครจะไปเชื่อครับว่าปากกาแบบนี้มันจะสามารถเขียนลงใน iPad ได้ เขียนลงใน iPhone ได้ ด้วยปากกาแบบนี้ไม่มีหัวหมึกด้วยซ้ำ นี่คือเกิดจากการจินตนาการล้วน เมาส์ใครจะคิดว่าเมาส์พวกนี้มันจะสามารถบังคับคอมใช้งานกับคอมได้ โดยที่ไม่มีสายเลย ใช่ไหมครับ ทุกสิ่งล้วนแล้วแต่เกิดจากจินตนาการล้วนๆ โทมัสเอดิสันจินตนาการถึงความสว่าง แสงสว่าง ถ้าปราศจากการจินตนาการไม่แน่โลกของเราอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราเป็นอยู่ก็ได้ เห็นไหมครับว่าการจินตนาการของแค่โทมัสเอดิสันแค่เพียงคนเดียว สามารถเปลี่ยนแปลงโลกในยามกลางคืนให้มันสว่างไสวและมองเห็นใช้ชีวิตกันอย่างได้ปกติ นี่คือแค่จินตนาการของคนคนเดียว อีกมากมายครับที่จินตนาการแล้วสร้างโลกขึ้นมา แต่ถ้าเราเปลี่ยนการจินตนาการมาเป็นเรื่องเงินล่ะ มันก็จะเท่ากับว่า ความรวย หลายๆคนยังติดกับดักอยู่กับการกลัวการจินตนาการ กลัวผิดหวัง กลัวความเจ็บปวด รับความเจ็บปวดเหล่านั้นไม่ได้ แต่คนรวยเขาชอบความเจ็บปวดเหล่านี้ เขากล้าจินตนาการ เขากล้าลงมือทำ คนรวยเลยมีโอกาสที่รวยมากกว่า มีความมั่งคั่งมากกว่า มีชีวิตที่ดีกว่า บางคนกลัวความผิดหวังจนใช้คำพูดปลอบใจตัวเอง เช่นคำว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้ เงินทำให้คนเป็นคนเลว เงินคือสิ่งไม่ดี ถ้าคุณกำลังคิดแบบนี้ คุณกำลังคิดลบทางด้านการเงิน คุณกำลังสร้าง limit ทางด้านความคิด กำลังสร้าง limit ทางด้านการเงิน และระดับทางด้านการเงินในตัวของคุณ คุณกำลังสร้าง limit ทางด้านการเงิน กำลังสร้าง limit ทางด้านความคิด ระดับทางด้านการเงินก็จะอยู่เท่ากับ limit ที่เราสร้าง ลองทลายกำแพง limit นี้ออกไป แล้ว ออกจาก comfort zone ของตัวเอง ออกไปเผชิญโลกให้มากขึ้น โลกจะน่าอยู่มากขึ้น ระดับการเงินของคุณจะเปลี่ยนแค่กล้าก้าวออกจาก comfort zone ของตัวเอง ทำไมผมถึงกล้าพูดคำนี้ เพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่เคยอยู่ในกรอบ อยู่ใน comfort zone ของตัวเอง เป็นพนักงานประจำ เป็นมนุษย์เงินเดือน ไม่กล้าออกมาทำอะไรด้วยตัวเอง สิ่งที่กลัวมากๆก็คือ กลัวไม่มีเงินเดือน เพราะมากกว่า 10 ปีผมเคยได้รับเงินเดือนมาตลอด แต่พอไม่ได้รับเงินเดือน มันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆ ซึ่งช่วงแรกๆ ผมกลัวมากๆ แต่พอผมก้าวออกจาก comfort zone ของตัวเองและก้าวเลย limit ของตัวเองแค่นั้นนะครับ ชีวิตของผมเปลี่ยนไปจากอีกคนหนึ่งไปเป็นอีกคนหนึ่ง มีรายได้มากกว่าเดิมถึง 10 เท่าเลย ผมถึงกล้าแชร์ว่าการก้าวออกจาก comfort zone ของตัวเอง มันจะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไป ถ้ามีคนมาบอกว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้ ลองไม่มีเงินดูสิครับ ไม่เพียงแค่มันไม่สามารถซื้อความสุขได้ แต่มันจะกลายเป็นความทุกข์ทันที หลายๆ คู่ที่อยู่รอบข้างตัวผม เลิกลากันไปด้วยเรื่องเงิน ครอบครัวแตกร้าว เลิกลากันไป มากกว่า 90% เลิกลากันไปด้วยเหตุผลสำคัญคือเรื่องเงิน เงินคือส่วนสำคัญของการหย่าร้าง แล้วถ้าเป็นแบบนี้คิดว่าเงินจะยังสำคัญอยู่ไหมครับ การจินตนาการ จินตนาการด้วยความรู้สึก จินตนาการด้วยคำขอบคุณ จินตนาการว่าฉันได้รับมันแล้ว ฉันได้ทำมันแล้ว เปรียบเสมือนดาราที่ตีบทแตก คุณจะได้รับสิ่งนั้นเข้ามา จักรวาลจะจัดสรรสิ่งนั้นมาให้คุณ และเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าเงินสำคัญกับตัวเองมากแค่ไหน ลองคอมเมนต์มาพูดคุยด้านล่างนี้ได้เลย และก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง Mindset Skill Set เราจะมาพัฒนาทักษะและ skill เพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จสำหรับ EP หน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ